ในธรรมวินัยนี้ ได้สดับว่า ธรรมทั้งปวง ไม่ควรยึดมั่น เมื่อสดับแล้วย่อมทราบชัดด้วยปัญญาเมื่อทราบชัดด้วยปัญญาแล้ว ย่อมกำหนดรู้ธรรมทั้งปวง ว่าเธอได้เสวยเวทนา อย่างใดอย่างหนึ่ง สุขก็ดี ทุกข์ก็ดี ไม่สุขไม่ทุกข์ก็ดี เมื่อรู้เวทนาที่เกิด เธอย่อมพิจารณาเห็นความไม่เที่ยง คือการเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไปของเวทนาเหล่านั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่เป็นนิจ เมื่อเห็นความไม่เที่ยงย่อมเบื่อหน่าย เมื่อเบื่อหน่ายย่อมปล่อยวาง ย่อมพิจารณาเห็นความสละคืน คือไม่ยึดมั่นถือมั่นในเวทนา ย่อมพิจารณาเห็นความดับ